จากเรื่องราวของด้านการประชาสัมพันธ์เรามาดูรายละเอียดของการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีพิธีวางศิลาฤกษ์โครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบริคำไซค่ะซึ่งในส่วนของการจัดงานที่จังหวัดบึงกาฬนะคะทางแขวงทางหลวงบึงกาฬเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าภาพในการเตรียมงานโดยการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะซึ่งหากการก่อสร้างแล้วเสร็จสะพานแห่งนี้นะคะก็จะส่งผลดีต่อชาวบึงกาฬค่ะต่อประเทศไทยแล้วก็ต่อสปป.ลาวแล้วก็นานาประเทศอย่างไรกับวันนี้เราก็จะไปพูดคุยกับนายสมจิตสุภาสิทธิ์ค่ะผู้อำนวยการแขวงทางหลวงทางหลวงบึงกาฬค่ะไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ครับสำหรับความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอรี่คำไซนะครับ หลังจากที่เราดำเนินการมาได้ ปีกว่าเกือบจะร่วมสองปีนะครับตอนนี้ ความคืบหน้าของการก่อสร้างไปแล้วมากกว่าหกสิบ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ และก็คาดว่า จะแล้วเสร็จ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้แน่นอนครับ
ครับผม แล้วในส่วนของ โครงการนี้ครับหากสำเร็จแล้วนะครับ ขออภัยครับ โครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความร่วมมือของหลายๆหน่วยงานนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นความร่วมมือจากทางภาครัฐ
ครับ
ในส่วนนี้นะครับเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับโครงการ
ครับสำหรับโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพแห่งนี้นะครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาลและก็กรมทางหลวงนะครับที่จะต้องการเพิ่มศักยภาพเพิ่ม พัฒนาโครงข่ายทางหลวงนะครับเพื่อเชื่อมโยงระหว่างประเทศระหว่างภูมิภาคอาเซียนนะครับให้สามารถที่จะ เดินทางไปมาหาสู่กันได้โดยสะดวกและพัฒนาเศรษฐกิจของในภูมิภาคอาเซียนด้วยครับ
ครับผม
ครับ
แล้วหากโครงการก่อสร้างสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านี้สำเร็จนะครับจะเกิดผลดีต่อ จังหวัดบึงกาฬประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวอย่างไรบ้างครับ
ครับ ครับ คาดว่านะครับหลังจากที่สะพานมิตรภาพแห่งนี้แล้วเสร็จนะครับ จะช่วยเพิ่มทางเลือกในการคมนาคมขนส่งของพี่น้อง ชาวบึงกาฬ หรือ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่ต้องการ ขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ข้ามไปประเทศลาวและสามารถที่จะข้ามไปถึงประเทศเวียดนามได้นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วสำหรับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ ซึ่งจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ
ครับ
ในส่วนของแขวงทางหลวงบึงกาฬ ผมอยากทราบว่าการดำเนิน การเตรียมความพร้อมในการจัดงานมีความคืบหน้าไปอย่างไรบ้างครับ
ครับตอนนี้กรมทางหลวง โดย โดยแขวงทางหลวงบึงกาฬนะครับได้ ร่วมกับทางทีมงานออแกไนซ์นะครับ ได้เตรียมการเตรียมพื้นที่เพื่อรองรับการจัดพิธีการวางศิลาฤกษ์ในวันพรุ่งนี้ณปัจจุบันนี้การเตรียมการเนี่ยไปแล้วมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือเก็บความเรียบร้อย ภายในพรุ่งนี้ก็คาดว่าจะดำเนินการ ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ได้อย่างสมบูรณ์ครับครับ
ครับผมแล้วในส่วนของวันงานนะครับท่าน มีกิจกรรมอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับวันงานนะครับท่านประธานในพิธีคือท่านนายกรัฐมนตรีท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ หลังจากท่านจะมาถึงบริเวณพิธีประมาณ เก้านาฬิกาเศษๆนะครับ ท่านก็จะมีการพบปะประชาชนบ้างนิดหน่อย หลังจากที่ท่านพบปะประชาชนเสร็จแล้ว ท่านจะลงเรือข้ามฟากไปที่ฝั่งสปป.ลาวเพื่อร่วมกับท่าน นายกรัฐมนตรีแห่ง ประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับเพื่อร่วมทำพิธีวางศิลาฤกษ์ฝั่งลาวก่อนนะครับหลังจากเสร็จสิ้นร่วม วางศิลาฤกษ์ฝั่งลาวเสร็จแล้วท่านนายกรัฐมนตรีไทยและลาว จะข้าม จะข้ามแม่น้ำโขงมาพร้อมกันนะครับเพื่อมาร่วม ทำพิธีวางศิลาฤกษ์ที่ฝั่งไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับสำหรับพี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬนะครับ ก็ วันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับเป็น วันดีนับเป็นมิติที่ดีที่เราชาวบึงกาฬได้มีโอกาสต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีทั้งประเทศไทยและประเทศลาวนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬเกิดความภูมิใจและก็มาร่วมต้อนรับท่านนายกด้วยความเรียบร้อยเพื่อเป็นเกียรติเป็นหน้าเป็นตาของพี่น้องชาวบึงกาฬตลอดไปให้อยู่ในความประทับใจของผู้ที่พบเห็นตลอดไปครับผมครับ
ครับถือว่าจะเป็น